สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ยายจำปีนามฮงเด้อจ้ามื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดขนมโดนัทนี่จ้ะ เฮามาเบิ่งวิธีทอดก่อนนี่จ้ะ นี่เวลาทอดเฮาก็ต้องไอ้กลับข้างตลอดเด้อจ้าเด้อทุกคน เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ที่เฮาทอดแล้วเฮาก็อันชุบชุบอันช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะพามาเบิ่ง นี่เอาก็มาวางกันอยู่จั่งซี้จ้ะ วางในถาด อันนี้เป็นโดนัททอดด้วยจ้ะเด้อ เฮาก็เฮ็ดไอ้ตามอันเฮามีอุปกรณ์นี่แหละจ้ะเนาะ นี่จ้ะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็ทอดหลายๆจ้ะอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเพิ่นทอดอีก อันนี้ก็จะใช้อยู่สองเตาจ้ะ ทอดตั้งแต่เด็กดอกพี่น้อง ตั้งแต่ตีสี่มันละ ทอดนี่จ้ะ ก็กลับข้างแบบนี้ กลับข้างอยู่จั่งซี้ตลอดเลยเด้อจ้ะ ก็รอให้เพิ่นออกเป็นแบบเหลืองๆ เราจั่งเอาไปชุบไอ้ช็อกโกแลต อ่ะ จากนั้นเราจะพาไปเบิ่งอันที่อันน้องเพิ่นชุบไอ้ช็อกโกแลตอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะ เว้าหยังน้อกันเนาะทางนอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะ นี่อันนี้ก็ทอดทอดแล้วแล้วเด้อจ้ะตัวนี้ก็จะออกสีประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็มาชุบช็อกโกแลตนี่จ้ะ อันนี้มีมือสมัครเล่นเด้อจ้ะ <laughs> ญาติๆเพิ่นมาซอยเนาะอาจสิบ่ได้งามปานใดเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะเราก็มาตกแต่งหน้าให้สวยงามนี่จ้ะ ด้วยช็อกโกแลตแล้วก็เม็ดอันนี้นี่จ้ะโรยไปนี้นี่หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็เป็นรสสตรอเบอรี่ด้วยจ้ะ นั่นก็เป็นช็อกโกแลตนี่จ้ะเฮ็ดอันก็เฮ็ดหลายเติบอยู่เด้อจ้ะบ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็โรยน้ำตาลไอซิ่งนี่จ้ะคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณจ้าที่มารับชม